สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ KBTV แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม War of the Monster นะครับ ต่อจาก คลิปที่แล้วนะที่ <laughs> เราเล่นเป็นคองใช่ไหม เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว EP นี้จะเป็นยังไงนั้นก็ไปติดตามรับชมได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นโหมดเดิมนะ Free for all โอเค Free for all นะครับ เอาสัก2 CPU แล้วกัน เป็น First to win Subdate Sudden Days เดี๋ยวอันแรกแหละเหมือนเดิมแหละ ผมจะเล่นเป็นตัวหุ่นยนต์นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอา ล่างหนึ่งไป แล้วก็สู้กับ โกเลมหิน นี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ตัว ลาวานะครับสีแขนนะครับ เอ๊ะหรือว่าจะเอาตัวนี้ดี นี่ <laughs> นี่เลย ก็อดซิลล่าเพิ่มพิษพ่นพิษได้นะวันนี้ เดี๋ยวเราไปตะลุยด่าน ด่านลาวานี่เลยแล้วกัน นี่นะครับเป็นด่านของลาวานะครับไอตัวลาวานะครับอันนี้ด่านนี้ครับ นี่ ด่านก็จะประมาณนี้นะครับ นี่มีตัวหินนี้ตัวหุ่นยนต์นะตัวเรานะ นี่ไง โหยิงใส่เราเลยตัวนี้ ก็อดซิลล่ามานี่เลย อุ้ย อุ้ยอุ้ย ยังโหด ก็อดซิลล่า แรงมาก โหมันลุมเรานะครับ กระเด็นเลย เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อน กิน ปลาสมันนะครับ เอาเลย อุ้ย เราใช้ ใช้ตอร์ปิโด ต้มนี่ โดน ภาพแหลกมาก กันอยู่ อุ้ย มา โหมันตีไม่หยุดเลย หนีก่อนหนีก่อน เลือดจะหมดเลือดจะหมด เอากระโดดไม่ขึ้นอีก กูจะตายแล้ว ชึบ มีเลือดตรงไหนให้เก็บบ้างเนี่ย แหลกมาก ปลาเลยโอ้โห เรียบร้อย ไม่ตายนะ เดี๋ยวเรา ออกไปเปลี่ยนตัวก่อน ผมว่าจะปรับอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปรับให้มัน smooth กว่านี้ก่อนเดี๋ยวตัดไปก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับเมื่อกี้ไปปรับอะไรนิดนึงนะครับ เดี๋ยว เล่นต่อเลยนะครับ Free for all เหมือนเดิม เอาสัก 2 CPU แล้วกัน ตายได้ประมาณสัก 4 รอบแล้วกัน โอเค มา เราจะเปลี่ยนตัวบ้าง เอาเป็น อันนี้แล้วกัน ตัวลาวา เราเป็นตัวลาวานะ สู้กับ คองเผือก ตัวหนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้ ร่าง2สู้ตรงนี้แล้วกัน ด่านของตัวสายฟ้านะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ามันจะแหลกหรือเปล่านะ <laughs> เห็นคองเผือกไหมครับ นี่คองเผือก <laughs> ของเราตัวแมกมานะครับ ตัวลาวา โอ้ย มาถึงปุ๊บโดนไฟฟ้าเลยเนี่ย โดนไฟฟ้าช็อต แหลกเหมือนเดิมนะครับ ปล่อยนี่กัน ปล่อยเรานะครับ มานี่ มานี่ นี่ไง กันมัน นี่ไง เสยไป โอ้โห ชนเรานะครับ เล่นเราอย่างนี้ นี่กันก่อน นี่ไง มีที่ชาร์จพลังนะครับ ปล่อยแล้ว ปล่อยไม่โดน อันนี้มันจะปล่อยลูกลาวาได้นะ ชี้ อุ้ยต่อยไม่โดน เอามา โอ้ยเอากูเลยวะ กระแทกกับนี่นะกระแทกกับ โดน ของมันนี่ นี่ไง นี่นะครับ นี่ ยกลงสามเหลี่ยมนะครับต้องกด เอ้า ขึ้นสามเหลี่ยมดิ เอาเป็นท่าเฉยเลยนะ ต่อยทีกันตรงนี้เลย โอ้โหตายแล้วหนึ่งรอบ เกิดใหม่เลย ปล่อยขึ้นสามเหลี่ยมนี่ปล่อยลาวานะ ลงไปโดนลาวานะ โอ้ย โอ้ปิวมานี่เลย โอ้ จำไม่ค่อยอยู่นะมันเครื่องมันแหลกๆนะ กินของคำรามครับ เดี๋ยว แต่ว่าจะใช้ท่าหน่อย ต่อยแม่งเลย กันอยู่ นี่ไง เราสู้บ้างละ เนาะ กันอยู่กันอยู่ มาเนี่ย ร้อยชนะหนึ่งครั้งแล้วครับ อุ้ย นี่ก่อน แหลกมาก ชี้ ชี้ นี่ไง วิ่งนะวิ่ง อุ้ย มันจับโอ้ย เอ้ยดิ้นออกได้นะครับ ใจเย็นใจเย็น โอ้เครื่องกูก็ ตายเลยคราวนี้ ชนะหนึ่งครั้ง ตายไปสองรอบแล้ว นี่ไง ใช้มืออย่างนี้ได้นะครับ เสยไปนู่น อุ้ย คองก็เสยไปกัน น้ำเลย นี่ไง อุ้ยโดนท่า โคตรแรงอ่ะ ไม่เสียไม่เสีย โอ้ยคองยังเก่ง กดยากนะไอ้ท่าไม่ตาย มันไม่สามารถกดมือเดียวได้มือเดียว กดสองมือ จะตายแล้วนะ ตายเลย อุ้ยอุ้ยมันระเบิดพลังนี่ นี่ไงกันอยู่โอ้ยเวน ฮึบ โอ้โห นี่ไง ปล่อย วิ่งไปช็อตไฟฟ้าอีก <laughs> ปล่อยพลัง ร้อย เสยกู นี่ อุ้ย เอาปิวนะครับ ก็ซิล่ามา ก็ซิล่ามา นี่ไง ยังแหลกอะ นี่ไง เสยนะครับ โอ้ย ติดเลือด โอ้ย ชนะ 3 ครั้งแรก เดี๋ยวเราคลองแล้วนะครับ เอา เรียบร้อยนะครับ ชนะนะครับ วันนี้ รอบนี้ชนะ นี่ คาเจ็ตนะครับ <laughs> เหมือนกล้าม เหมือนกล้าม <laughs> โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็สนุกสนานกันมาพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม War of Monster ให้ดูนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอคลิปหน้า บายจ้า ไปแล้วนะครับ